สนับสนุนโดย เอ ไอ เอส โรงแรมเทมวัลลี่เขาใหญ่ สิงห์คอร์ปอเรชั่น
พี่อุตส่าห์ทำงานก็เพื่อน้องหวังเก็บเงินเก็บทอง
เราต้องเดินข้างหน้าต่อไปอีกเราต้องสู้ชีวิตของเราไปไปเรื่อยๆจนจนจนกระทั่งเราว่าเราไม่ไหวแล้ว
พอเดือนหก ใจยกทันมากมาพร้อมกระทั่งเงินตรามีใบละร้อยแดงๆ
ช่วงที่สามสนับสนุนโดย เอ ไอ เอส นะครับเป็นยังไงบ้างครับพี่เอกครับ
น่ารักมากอ่ะมีเสน่ห์มาก ขอบคุณนะที่เอาเรื่องราวต่างๆนี้มาบอกกับพวกเราและเชื่อว่า มันค่อยๆดีขึ้นไปค่อยๆพัฒนา ขึ้นไป และอย่างน้อยที่สุดผมว่าวันนี้คนไทยทั้งประเทศรวมทั้งพวกเราทุกคน ขอเป็นกำลังใจให้กับพ่อตัวอย่างและก็นักสู้ชีวิตจากภูธร คนนี้จากสรกราวคนนี้บาทครับ
ขอบคุณมากครับพี่เอกครับ เชิญพี่เคลลี่ครับ
ดูพี่แล้วเป็นคนที่เป็นผู้ชายที่มีความรับผิดชอบนะครับ มีความซื่อสัตย์ขยัน แล้วก็มีความตั้งใจก็คิดว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะคุ้มครองนะครับคนจะรักและเป็นกำลังใจให้โดยเฉพาะทุกคนที่นี่นะครับ ก็ขอให้พี่โชคดีนะครับ
ขอบคุณมากครับพี่เคลลี่ครับ เชิญครับพี่ไฮายครับ
ค่ะ วันนี้เราได้เห็นความใสซื่อความบริสุทธิ์เนาะแต่พอพี่ร้องนะมัน โอ้โหมันเป็นมวยวัดที่แบบสุดติ่งมากเลยสุดแบบ แหม <laughs> อะไรอย่างเงี้ยแบบชอบจริงๆเลยอ่ะ
คือเขาใสสะอาดอย่างปัจจุบันนี้ในเมืองหลวงเราดูยากบางคนผู้หญิงก็โอ้โหบิ๊กอายควายงงอ่ะ
อืม <laughs>
คือแบบ
เขาแฟชั่นอะไรของเขาก็แล้วแต่เขาสิ
คือมันเสริมแต่งไง
เอาก็เขาก็ใส่
น้องโบวี่สะดุ้งเลยนะเมื่อกี้
เออ
ไม่มีไม่มีไม่มี
เออ
ดูแล้วทำ
แหมตัวเองก็ยังฉีดโบท็อกเลย
อ่า
อะไรนะ
ตัวเองยังฉีดโบท็อกเลย
นี่พี่เหรอโบท็อกแม่จะบ้าเหรอเออเริ่มทำงานแล้ว
เออ
พี่ต้องดูแลตัวเองบ้างนะถึงจะทำงานหนักแค่ไหนพี่ก็หาอาหารเสริมแบบอยากกินอะไรที่มันอร่อยอร่อยต้องกินบ้างนะ นะคะจะได้แข็งแรงแล้วก็ดูแลกับเรื่องความรักกันไปยาวๆนานๆขอให้มีความสุขทุกวันทุกวันค่ะ
ขอบคุณมากครับ มาที่คุณโบวี่บ้างครับ
ก็คือพี่เรียมอาจจะแบบเกิดเกิดมาเอิ่ม มีมีชีวิตที่ค่อนข้างที่จะลำบากใช่ไหมคะไม่ได้แบบมีเงินทองร่ำรวยแต่ว่าโบคิดว่าพี่ยังโชคดีสามอย่างนะอย่างแรกก็คือพี่ยังโชคดีที่พี่มีครอบครัวที่น่ารักพี่ก็ยังมีภรรยาที่แบบ เป็นกำลังใจให้ตลอดในยามที่เราเหนื่อยคือโบคิดว่าคนเราทำงานเหนื่อยแค่ไหนอะถ้ากลับบ้านไปมันมีกำลังใจดีอะมันมีแรงสู้อยู่แล้วอะค่ะแล้วก็อย่างที่สองเลยถึงแม้ว่าพี่จะเกิดมาลำบากแต่โชคดีที่ฟ้าประทานเสียงที่เพราะแล้วก็ความสามารถในการร้องเพลงให้พี่ทำให้เวลาที่พี่เครียดพี่สามารถระบายออกได้ร้องเพลงได้อย่างโบอย่างเงี้ยบางทีโบเครียดโบอยากร้องเพลงบ้างแต่ร้องทีหมาก็หอนทีร้องทีหมาก็หอน โบก็โอเคงั้นไปนอนดีกว่า แล้วก็อย่างที่สามเลยเนี่ยพี่โชคดีที่ฟ้าประทานจิตใจที่ดีงามมาให้พี่โบคิดว่าคนจนที่จิตใจดียังมีค่ามากกว่าคนรวยที่จิตใจเลวค่ะ
โอ้โหสุดยอดครับขอบคุณมากครับ เชิญพี่ยงครับ
ต้องยอมรับว่า เรียมเนี่ยเป็นคนที่มีน้ำหนักเสียงที่ดีคือพูดพูดน้อยแต่ต่อยหนักเวลาเขาแสดงออกด้วยการร้องเพลงเนี่ยมันออกจากความรู้สึกจะออกจาก inner
ครับ
ยังไงก็แล้วแต่เรามีความกตัญญูกับพ่อเนี่ยสิ่งที่ตามมาคือชีวิตเราก็จะมีแต่สิ่งดีๆเข้ามา ก็อยากให้เรียมดูแลพ่อตลอดไปแล้วก็ดูแลครอบครัวให้ดี วันนี้ก็เป็นกำลังใจให้สมุยโชคเชียร์เดอร์บาท
ขอบคุณมากครับพี่ยิ่งยงครับ
โชคดี
เชิญนายโยงครับ
เมื่อผมรู้ชีวิตของพี่ก่อนฟังเพลงนะมันทำให้เพลงที่พี่เรียมร้องวันนี้ เพราะที่สุดเลยครับ เพราะมากๆเพราะจับใจจริงๆนะครับรักพ่อรักแม่สุดยอดนะครับยอดกตัญญูนี่ รักไว้เถอะครับอย่างผมเนี่ยพ่อผมตายตั้งแต่เจ็ดขวบ ผมนะเจ็ดขวบไม่ใช่พ่อผมนะฮะ หมายถึงว่าผมเนี่ยพ่อเสียไปตั้งแต่เด็ก นะครับแล้วก็แม่มาแม่มาเสียที่หลังเหตุที่แม่เสียที่หลังเพราะว่าพ่อเนี่ยเสียก่อน ซึ่ง จิตใจพี่เนี่ยสุดยอดใสบริสุทธิ์ยังห่วงพ่อ อยู่นะครับรักคนที่เรารักแล้วก็รักคนที่ ที่คนที่เรารักเนี่ยรักเขาคือรักลูกของแฟนด้วยสุดยอดจริงครับพี่ขอให้พี่ชนะแล้วก็ได้โหวตเยอะๆนะพี่นะ
ขอบคุณมากครับนายก นี่คือเรื่องราวของพี่เรียมครับขอบคุณครับ และช่วงนี้เป็นช่วงข้อคิดคำคมนะครับให้คุณผู้ชมนั้นร่วมสนุกกับทางรายการครับถ้าได้รับการอ่านออกอากาศนั้นจะได้รับของรางวัลมูลค่า ห้าพัน บาทจากแลคตาซอยไปเลยนะครับและผู้ที่เขียนเข้ามาในวันนี้นะครับคือคุณนันทวันมุ่งชิมกลางนะครับจากจังหวัดชลบุรีครับเขียนเข้ามาว่า แม้ชีวิตมีปัญหามาผ่านพบ อย่ามัวหลบหลีกลี้หนีไปไหน จงมุ่งหน้าฝ่าปัญหาอย่าท้อใจ หนักแค่ไหนใจมีหวังยังก้าวเดินนะครับได้รับของรางวัลมูลค่า ห้าพัน บาทจากแลคตาซอยไปเลยนะครับ ช่วงนี้เราจะพักกันสักครู่เดียวเดี๋ยวช่วงหน้าเราจะมาตัดสินกันครับว่าในค่ำคืนนี้ใครจะคว้าเงินรางวัล หนึ่งหมื่น บาทไปช่วงหน้าห้ามพลาดเด็ดขาดครับ ขอบคุณครับ
ผมยอดหมายเลขสามสิบห้าอยากได้เงินไปบวชและเป็นทุนการศึกษาให้ลูกโหวตให้ผมด้วยนะครับ
ผมอยากได้เงินไปดูแลพ่อและครอบครัวช่วยโหวตให้ผมด้วยนะครับ ผมนายเรียมหมายเลขสามสิบหกครับ